ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ100 ปีก่อน หนองจอกยังไม่มีการก่อตั้งโรงเรียนมัธยม เพื่อมารองรับนักเรียนในย่านนี้ นักเรียนจะต้องลำบากนั่งเรือไปไกลถึงเขตมีนบุรี เพื่อไปเรียนโรงเรียนมัธยม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2497 หลวงสวัสดิสารศาสตรพุทธ ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมสามัญกระทรวงศึกษาธิการ และเป็นคณะกรรมการอำเภอหนองจอกในสมัยนั้น ร่วมกับปลัดบุญมี หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ หลวงครูวาปีคณารักษ์ เจ้าอาวาสวัดหนองจอก ร่วมกันคิดค้นริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกขึ้นมา โดยในครั้งนั้นท่านเจ้าอาวาสได้มอบที่ดินของวัดจำนวน 30 ไร่ให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียน อาคารหลังแรกที่สร้างขึ้นเป็นอาคารไม้2ชั้น ขนาด 8 ห้องเรียน สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2497 ด้วยเงินงบประมาณ 350,000 บาท เปิดรับนักเรียนครั้งแรกในปี 2497 มีนักเรียนชายหญิงรวมทั้งหมด 45 คน ครู 3 คน โดยมีนายสุดจิต อำพันแสง เป็นครูใหญ่คนแรก แต่ก่อนนั้นชาวบ้านมักเรียกโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกกันในชื่อโรงเรียนหลังวัด ซึ่งหมายถึงโรงเรียนที่ตั้งอยู่ด้านหลังของวัดหนองจอก เพราะในสมัยนั้นใช้เส้นทางหลักในการเดินทางคือทางน้ำ เมื่อนับฝั่งที่ติดริมน้ำเป็นด้านหน้าของวัด โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกจึงเป็นโรงเรียนที่อยู่ด้านหลังของวัดนั่นเอง ตาสัญลักษณ์โรงเรียน เจดีย์ประกอบไปด้วยรัศมี 21 รัศมี ซึ่งหมายถึงเลขที่ตั้งของโรงเรียน ฐาน 4 ขีด หมายถึง 4 คณะสี คำขวัญของโรงเรียน เกียรติ วินัย กล้าหาญ อดทน สีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีเหลือง สีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ และสีเหลืองหมายถึงความมีคุณธรรมประจำใจ ความร่มเย็นเป็นสุข เขียวและเหลืองรวมกันหมายถึงโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกเป็นสถานที่อบรมบ่มนิสัยให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมและเป็นผู้ประสบสุข ความเจริญก้าวหน้า ความสมบูรณ์ในการดำรงชีวิต คณะผู้บริหารโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก นายประจวบอินทแย้ม ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก นายขัตติยะโคตถา รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวเบญจพรสุคนธร รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารทั่วไป นางสุภาวดีนาคพิก รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวสุกิตตาชาวนาฮี รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงบประมาณ โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกมี location ที่ง่ายต่อการคมนาคม กว้างขวาง สะอาด สวยงาม และน่าอยู่ กว่า 70 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก มีการจัดแผนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ทั้งห้องเรียนวิทย์คณิต ศิลป์คำนวณ นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น สุขศึกษา และพละศึกษา รวมไปถึงห้องเรียนที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ อย่างแผนการเรียนธุรกิจค้าปลีก การท่องเที่ยว การโรงแรม และแผนการเรียนอุตสาหกรรมแบบทวิศึกษา ซึ่งเป็นแผนการเรียนที่ตอบสนองความสนใจของผู้เรียนที่เน้นการได้ลงมือปฏิบัติจริง การประกอบธุรกิจ การบริการ และการท่องเที่ยว รวมไปถึงทักษะงานช่างที่หลากหลาย โรงเรียนของเรายังมีห้องเรียน gifted อีกด้วย ซึ่งเป็นห้องเรียนที่เน้นทักษะทางวิทยาศาสตร์ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปั้นให้เด็กมีศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ แถมเรายังมีห้องเรียนพิเศษ MEP IEP ที่เน้นการใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอน และมีการจัดสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษ CEFR และการทดสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาจีน HSK เป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมทักษะภาษาสู่มาตรฐานสากล และยังมีครูต่างชาติเข้ามาสอนในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ยิ่งไปกว่านั้น ทางโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกยังมีสื่ออุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่ครบครัน พร้อมสำหรับให้ครูและนักเรียนได้ใช้งาน เพื่อการเรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แถมยังมีโครงการติวฟรีอีกมากมาย รองรับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย ของนักเรียนระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 6 อีกด้วย นอกจากนี้โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกยังเป็นเวทีขนาดใหญ่ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนที่มีความสามารถได้แสดงออกด้วยวิธีที่หลากหลายผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนทั้งด้านดนตรีสากลดนตรีไทยนาฏศิลป์กีฬาศิลปะภาษาและวัฒนธรรมส่งเสริมผู้เรียนให้ริเริ่มสร้างสรรค์กล้าแสดงออกฝึกกระบวนการคิดได้ลองได้ลงมือทำและแก้ปัญหาด้วยตนเองจนเกิดทักษะได้มีความรู้ความสุขควบคู่ไปพร้อมๆกันเป็นการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มประสิทธิภาพเพื่อนำไปต่อยอดในการศึกษาต่อการประกอบอาชีพในอนาคตได้อย่างมีความสุขและเป็นการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาตามนโยบายเรียนดีมีความสุข